กำลังหัดนิสัยม้าให้มีส่วนช่วย งานนะครับ เพราะว่าคนน้อย เราเลี้ยงเขาเขาก็ทำงานให้เราด้วย ตอนนี้ก็ให้มากินหญ้าในพื้นที่ที่เรากำหนด นะครับนี่ก็รอบๆในสวนในแปลงผัก มันก็จะลดภาระการ ตัดหญ้า เพราะว่าตัดหญ้าในตอนนี้ตีตัดคนเดียว ก็ใช้ม้านะครับเนี่ยเขาก็วนกินอยู่ในเนี้ย เพียงแต่เราต้องกำหนดบริเวณ ควบคุมบริเวณเขาหน่อย เช่น ตรงไหนที่เราให้เข้าได้ เราก็เปิด ตรงไหนที่ให้เข้าไม่ได้เราก็เอาเชือก หรือลวดมัดเป็นสัญญาสัญลักษณ์นะครับ ไม่ให้เขาเข้า ซึ่งเดี๋ยวจะทำเป็นแบบถาวร เพราะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าหน้าแล้งก็คงจะต้องให้เน้นเข้าในไร่เนี่ยเป็นหลัก เนื่องจากหญ้าข้างนอกอาจจะมีปัญหา แต่ในสวนเราเนี่ยในสวนในไร่เราเนี่ยมีแน่นอน เนื่องจากว่าเขามี มีสปริงเกอร์ก็มีหญ้าขึ้นตลอดเวลา ไม่ต้องเสียน้ำมัน ในการตัดหญ้าไม่ต้องเสียน้ำมันเสียแรงแล้วก็ใช้ม้านี่แหละเข้ามาทำงานให้เรา เขาก็กินอยู่ อันนี้หน้าเรือนปลูกผักนะครับ เขาไม่ไปไหนเลยมาต้องฝึกไปเรื่อยๆเขาก็จะไม่ไป แต่เราก็ต้องทำแนวกั้นเขานะครับไม่ให้เขาไปวุ่นวาย กำลังใช้ม้าทำงาน <laughs>